แอสเสท เวิรด์ คอร์ปอเรชั่น หรือ AWC ผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ชั้นนำของไทย ที่มุ่งเน้นตอบสนองไลฟ์สไตล์แบบครบวงจร โดยเริ่มจากการเปิดศูนย์ค้าส่งใจกลางเมืองที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาค AEC TRADE Center พันทิพย์ Wholesale Destination ในปลายปีที่ผ่านมา ล่าสุดรุกตลาดต่อเนื่อง ตอกย้ำแนวคิด Beyond Exhibition ที่เหนือกว่าการจัดแสดงสินค้าทั่วไป โดยร่วมสร้างโอกาสทางการตลาดให้แก่ผู้ประกอบการค้าส่ง เพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้า ขยายฐานลูกค้าใหม่ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ประเดิมธีมแรกด้วยกลุ่มธุรกิจอาหารกับกิจกรรม Food Destination Center
วันนี้ทาง AWC ก็ได้รับเกียรติจากท่านอธิบดีทศพล กรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ แล้วก็รวมพลังภาครัฐ ทั้งสภาหอการค้า สภาอุตสาหกรรม แล้วก็ภาคเอกชน อย่างกลุ่มเบอร์รี่ยุคเกอร์หรือกลุ่ม KCG ธุรกิจเบเกอรี่หรือว่ากลุ่มวงในที่มีเรียกว่า network ของร้านอาหารกว่า 400,000 ร้าน เราเรียกว่ารวมพันธมิตรกลุ่มธุรกิจอาหารทั้งผู้ซื้อและผู้ขายเรามารวมพลัง แล้วก็ร่วมเรียกว่าเดินแนวของการสร้างให้เมืองไทยเราเป็นศูนย์กลางการค้าของภูมิภาคค่ะ และศูนย์การค้าส่ง เรียกว่า AEC Trade Center พันทิพย์ Wholesale Destination ที่เราเริ่มเปิดไปเมื่อปลายปีที่แล้ว วันนี้เราต่อเนื่อง Beyond Exhibition ด้วยรูปแบบของ Food Destination Center อันนี้ก็คือเน้น Category เพราะก่อนหน้านี้เราพูดถึงเรียกว่าประเภทสินค้าหลากหลายถึง 18 Category วันนี้เรามาเน้นเรียกว่ากลุ่มธุรกิจอาหาร เพราะว่าเป็นกลุ่มธุรกิจขนาดใหญ่ แล้วก็มีอัตราการเติบโตสูงมาก แล้วเป็นจุดแข็งของประเทศ ที่เราจะร่วมกันผนึกกำลังผู้ซื้อผู้ขายมาสร้าง Food Destination Center ที่พันทิพย์ Wholesale Destination แห่งนี้ ก็งานจะเริ่มวันที่ 4 มิถุนาถึง 31 สิงหาค่ะ วันนี้ก็เริ่มมีพันธมิตรทางผู้ขายเข้ามาเริ่มเปิดร้านกันตั้งแต่วันนี้ แล้วก็ค่อยๆเริ่มบิว ทั้งเราจะมีถึง 800 กว่าบูธ อันนี้ก็จะเรียกว่ารวม กลุ่มธุรกิจอาหาร เรียกว่าขนาด เรียกว่าเป็นเทียบเท่ากับงานขนาดใหญ่ของอาหารของระดับภูมิภาค มารวมที่พันทิพย์ก็อยากจะขอขอบคุณพันธมิตรทั้งภาครัฐและเอกชน และขอขอบคุณทุกๆท่านที่เราร่วม รวมพลังและเชื่อมั่นในศักยภาพของประเทศ และสร้างให้เราเป็นแหล่งรวมอาหาร ในระดับภูมิภาคและระดับโลกที่พันทิป Wholesale Destination แห่งนี้โมเดล Beyond Exhibition ที่เราจัดเนี่ยจะเป็นช่วง 3 เดือนคือ 4 มิถุนาถึง 31 สิงหา แล้วเราก็จะค่อยๆเรียกว่าส่งเสริมเน้นกระตุ้นในมุมของประเภทสินค้ากลุ่มอื่นๆ ต่อเนื่องไป เพราะฉะนั้นเราก็จะเริ่มที่อาหารก่อน ก็จะมี subcat ของอาหารถึง 15 subcat ก็จะ cover เรื่องของ sector อาหารค่ะ วันนี้ก็เรียกว่าเป็นการกระตุ้นเรื่องของธุรกิจทั้งระดับประเทศและก็ระดับภูมิภาค
ครับ ครับ
ก็ได้ เรียกว่าได้รับเกียรติแล้วก็ได้ร่วมปรึกษากับทาง เรียกว่ากรมพัฒนาธุรกิจการค้า และจะร่วมสร้างความแข็งแกร่งให้กับเรียกว่าภาคธุรกิจและก็ผู้ประกอบการค่ะในกลุ่มอาหารก่อนวันนี้ค่ะเป็นกลุ่มแรก วันนี้เราเปิดในโมเดลรูปแบบใหม่หรือ Beyond Exhibition ที่เรียกว่า AEC Trade Center สร้างโมเดลนี้เนี่ยค่ะก็พร้อมแล้วด้วย Phoenix Box ก็คือเป็น Omni Channel วันนี้เรามีออฟไลน์คือที่นี่ใจกลางเมือง location สะดวก แล้วเราก็รวมผู้ผลิตผู้ประกอบการราคาต้นทางมาก็เรียกว่าจะได้ราคาเรียกว่าถูก และเรายังตอบโจทย์โมเดลที่จะลดต้นทุนให้กับผู้ขาย อันนี้ก็จะสร้างความแข็งแกร่ง แล้วโมเดลนี้ก็จะมีออนไลน์ที่จะเชื่อมการซื้อขาย ที่ไม่ได้จำเป็นจะต้องมาที่ออฟไลน์อย่างเดียว ก็สามารถซื้อขายทางออนไลน์ โดยสามารถเลือกสินค้าทั้งหมด วันนี้ในโมเดลนี้ก็เลยจะเป็นกลุ่มผู้ซื้อที่จะสามารถมาเดินได้ก็จะเป็นในประเทศก่อนอย่างที่ เราพูดถึงว่าวันนี้มีกลุ่มโรงแรมที่เป็นธุรกิจที่เรียกว่าเป็นกลุ่มที่เป็นผู้ซื้อขนาดใหญ่ มีกลุ่มร้านอาหารที่เป็น network ขนาดใหญ่อย่างที่เรารวมพันธมิตร อย่างวงในที่ 400,000 กว่าร้าน หรือจริงๆ แล้วก็เป็นกลุ่มผู้ประกอบการในธุรกิจอาหาร เรามีกลุ่มเรียกว่า wholesale หรือพวกค้าส่งที่จะต้องการซื้อไปขายต่อในเรียกว่าทั่วประเทศ และเราก็มีพันธมิตรที่เป็น distributor ก็เข้ามาร่วมรวมพลังด้วย เพราะฉะนั้นกลุ่มผู้ซื้อก็เรียกว่าอยู่ใน sector อาหาร วันนี้คนที่จะมาเดินก็คงจะเป็นเรียกว่า ทีมจัดซื้อหรือว่าเชฟหรืออะไรต่างๆ ที่ตอนนี้เริ่มมาเดิน แล้วก็เรียกว่าตื่นเต้นที่จะได้sourcing เรียกว่า Product คุณภาพระดับส่งออกระดับ เรียกว่าชั้นนำของประเทศเนี่ยก็มารวมอยู่ที่นี่ค่ะ ก็จะค่อยๆเรียกว่าเสริมผนึกกำลังวันนี้เรายังค่อยๆเริ่มต้นบูธทั้งหมด 800 กว่าบูธวันนี้ยังจะค่อยๆ เรามีcategory อื่นผสมอยู่ด้วยแล้วเราก็ค่อยๆ build เรียกว่าพลังของกลุ่มธุรกิจอาหารไปด้วยกันค่ะ